ก็ตอนนี้เนี่ยคลังผมมีอยู่ 9.4M นะครับก็ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย3คลิปแล้วนะคนดูผมก็เล่นไม่ขึ้นสักทีเลยผมก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำตามสัญญาของคลิปที่แล้วกันดีกว่านะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้าถึงสัก 400-500 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นรูดเนื้อให้นะครับเดี๋ยวเราเล่น MP5K กันบ้างดีกว่านะทุกคนก็จะแบบว่าเป็นปืนรูดเนื้อนะครับแต่ว่าอาจจะแบบคลิปนี้อาจจะไม่ได้ fix อะไรมากนะทุกคนเพราะว่าการเล่นรูดเนื้อเนี่ยผมก็จะเล่นเท่าที่ผมมีละกันนะผมจะไม่เล่นแบบว่าปืนนั้นๆไปเลยนะทุกคนเออมันไม่จะไม่ไหวนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเล่นรูดเนื้อแล้วก็ magazine 50เนี่ย2แม็กแล้วก็แม็กประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคส่วนเรื่องระเบิดที่เอาไปลูกเดียวพอละไม่ได้ปาหรอกวันๆนะ <laughs> เราไปแบบว่าเซตกีกี้เลยแล้วกันเนี่ยผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับเซตของผมนะครับใส่ไปประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซตรูดเนื้อของเราแต่ว่ามันลงไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่ามูลค่าเราเนี่ยพอดีเป๊ะครับทุกคนเกาะเกิดเนี่ยไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ map ไร่ 120K กันบ้างดีกว่านะครับก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละนะทุกคนรูดเนื้อที่ map ไร่ 120K นะครับไม่รู้จะเจอห้องไหมเนี่ยวันนี้ด้วย <laughs> ถ้าคลิปนี้ถึง 700 ไลค์เนี่ยผมจะไปเล่นตัวแฝง 120K ให้ทุกคนดูครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนขอบคุณมากครับ เกมแรกโกไรออนแต่ว่ามันยังสว่างอยู่นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไฮดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเราเลยเป็นรูดเนื้อด้วยนะทุกคน รูดเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นลำบากครับเพราะว่ามุมเราจะต้องแบบหาที่เขาแบบวิ่งโล่งๆนะครับแต่ว่า เขาเนี่ยจะแบบจะไม่ได้วิ่งคนเดียวไงประเด็นนะครับนี่เรื่องความยากของการเล่นรูดเนื้อนะแต่ว่าเราก็จะพยายามก็แล้วกันนะทุกคน <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเปิดเซฟร้านกันดีกว่านะทุกคนแต่ว่าเกมนี้มันเป็นสิงโตนะทุกคนเอาจริงๆเซตเราเนี่ยแบบคือไม่มีอะไรแล้วอะนะครับมีแค่แบบของกิ๊กเรียบร้อยกูตาย <laughs> บอส ข้างหน้าเนี่ยเป็นบอทนะครับทุกคนเดี๋ยวเรายิงบอทไปก่อนนะครับเราต้องหาเกาะเกิดใส่ก่อนนะ โอเค ได้เกาะใส่แล้วคนดูอย่างน้อยเนี่ยเป็นเกาะทรงเกาะสี่ก็ยังดีโอ้ยสวยเลย มาทุกคนบ้านกลางครับผมว่าเดี๋ยวเราแบบว่าไม่ต้องไปเคลียร์เอาทรงเอา safe ก็ได้เดี๋ยว ผมว่าไปหาแบบรูดคนเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยว safe เนี่ยเอาไว้เปิดตอนที่แบบว่ามีโอกาสเปิดจริงๆดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนถ้าคลิปนี้ถึง700ไลค์เนี่ยผมจะมาเล่นตัวแฝง 120K ให้ทุกคนดูกันนะครับ แบบฟาร์มด้วยตัวแฝงนะ เหมือนจะเสียงบ้านกลางหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหไม่มีว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกลางดีกว่าเนี่ย กินยาน้ำไปก่อน อ๋อเสียงออกริมซ้ายผมว่าน่าจะเป็น thermal หรือเปล่าผมว่ามีสิทธิ์เป็น thermal สูงครับทุกคน ผมว่าไปเปิดโอเค อ๋อ safe แม่งเปิดไม่ได้ <laughs> โอเคข้างหน้าเหมือนจะยังไม่เจอเนี่ยอาจจะแบบไม่มีแต่ผมว่าวิ่งเขาวิ่งลายนี้กันไปหมดแล้วอ่ะทุกคนน่าจะเป็น thermal หรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมว่าวิ่งไปดูดีกว่านะทุกคนผมว่าเราจะเจ๊งก็ตรงนี้เนี่ยแหละมาแล้ว โอ้โห แตกบอทนี่ขยันยิงเราจังเลยหัวเราไม่เตียวเลยคนดูโอ้โหเป็นเซต thermal ครับนี่นะฮะนี่คือความยากครับโอ้โหเฮ้ยเรายิงเข้าโดนไปแค่เม็ดเดียวเองเดี๋ยวเราต้องแบบว่าค่อยๆเล่นแล้วกันนะตอนนี้คือ โอ้ย ไม่ไหวจริงครับตัวคนรูดเนื้อ timing หรือว่าแบบหลายๆอย่างเนี่ยมันกักนะ พี่เอ้ยนี่เลยนี่เลยนี่เลยเจอของหนักผมหน่อย พวกนี้เดี๋ยวผมว่า ไล่เปิด safe ก่อนดีกว่าเนี่ยทุกคนน่าจะแบบว่าได้หาแบบของดงของแดงเนี่ยยัด safe ก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบจะเริ่มจะติดลบแล้ว <laughs> เริ่มจะติดลบเลยครับเพราะว่า timing หรือว่าจังหวะการเล่นของเราเนี่ยคือมันสู้คนอื่นไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวหมายถึงแบบว่าปืนเราเนี่ยค่อนข้างกักนะครับ แค่นี้ยังยิง bot ไม่จะตายเลยตายกี่โมงนะเฮ้ยตายเฮ้ย รอ save ก่อนดีกว่านะครับโอ้โหรูดเนื้อนี่แบบว่าเล่นลำบากจริงนะผมไม่เคยจะเล่นด้วยเนี่ยเอาจริงผมบอกแล้วผมไม่เซียนนะรูดเนื้อเพราะว่าผมเนี่ยรอบๆนึงส่วนใหญ่ผมจะเน้นยิงที่หัวอย่างเดียวนะทุกคนเดี๋ยวรอ save ก่อนดีกว่านะเผื่อจะได้ของดงของแดงเนี่ยยัด safe ไปก่อนนะทีนี้อยากจะตายก็ไม่ค่อยเสียดายแล้วทุกคนแต่ว่าไม่ตายมันก็จะดีกว่าไง <laughs> ที่อยากจะเซตแล้วทุกคนโอ้โห ไป save ตรงนี้เปิดก่อนดีกว่าเนี่ย หาแบบว่าของแดงสักนิดสักหน่อยเนี่ย มาอันนี้ไม่มีอะไร drop เลยใช่ไหมโอเคไม่มีนะครับ มาเดี๋ยวเราแบบว่าเติมกระสุนเอ้ยมาแล้วมา ครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าวิ่งไปข้างหน้าดีกว่านะครับคอกม้าเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมี คืออาจจะมีนะครับส่วนโมติลเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าปืนเราเนี่ยเคลียร์บอสไม่น่าไหวครับอันจริงมันเคลียร์ได้แหละแต่ว่าเราจะโดนแบบมือที่สามแบบมาแจมตอนที่บอกว่าจังหวะแบบ reset ตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราแบบว่ามี โอเค ตอนนี้ bot โอ้โหตกใจเลยทุกคน <laughs> bot นี่ก็ขยันยิงเราอยู่นะคนดูผมแบบว่ากูเกลียดอยู่เหมือนกันนะเวลาเราเล่นเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันจะชอบยิงอย่างนี้แหละคนดูแล้วก็จะแบบว่ามีคนตรงนี้ครับ โอ้โหตายตายผมตาย เอ้ยตายหนึ่งครับคุณดูรูดเนื้อตาย <laughs> โอเคข้างหน้ามีเหมือนจะมีเสียงแบบว่ายิงมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะได้เหรอแต่เมื่อกี้เขาเนี่ยเจ็บแน่นอนครับโดนว่าโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเสียงครับคนดูแถวในโมนะแต่ผมว่าขอรี เรารีลูกเราก่อนครับคนดู เรามีแค่2นัดนะ อันนี้นัดสุดท้ายแล้วทุกคนโอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บของได้หรือเปล่านะเพราะว่าของเนี่ยค่อนข้างตายโล่งแต่ว่าเหมือนจะแบบเขาไม่มีเพื่อนนะ เหมือนจะไม่มีเพื่อนนะครับเหมือนว่าจะตายเลยนะเกาะ5ซะด้วย DMR 1สวยจ้าของทีนี้แหละเราจะตายตอนเก็บของนะคนดูอันนี้เป็นคนไทยนะครับโอ้โหสวยเลยคนดู เดี๋ยวเราแบบว่าดึงไปก่อนดีกว่านะครับ ดึงไปก่อนดีกว่านะทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราเอา DMR วันใส่นี้ก่อนดีกว่านะทุกคน แล้วก็หลีกเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่า ยังไงนะโอเค ผมมีแม็กให้ด้วยครับทุกคน สวยมีแม็กมีระเบิดให้ฮะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนครับเกินครึ่ง DVC ครับเป็นกระสุนเจาะ5นะทุกคน scope เขาเนี่ยไม่ผ่านเลยนะ <laughs> scope เขาเนี่ยยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะแต่ว่าต้องเล่นกระ scope 4เราเนี่ย แล้วก็เขาเป็นเกาะ5ด้วยนะทุกคนแค่นี้ก็รวยมากเลยนะเอาจริง เดี๋ยวว่าต้องมาดูในโมเตลสักหน่อยดีกว่านะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเช็คก่อน เฮ้ไม่เจอนะ ผมได้ DMR วันเราต้องหา dog tag อีกประมาณชิ้นหนึ่งครับเพื่อที่เราจะได้ออกนะ โอเคเคลียร์ bot ได้นะครับ bot ตาย ผมว่าเล่นในโมก่อนดีกว่านะทุกคน อุ้ยโอเคไม่ต้องเล่นแล้วทุกคนในโมไม่ต้องไปเลยครับเหมือนว่าจะมีเสียงสวรรค์อยู่ใกล้ๆเราแล้ว แต่กินน้ำก่อนดีกว่านะทุกคนน้ำเราเนี่ยวิ่งหมดนะหรือว่าถ้าดีเนี่ยเราแบบว่าควรจะใจเย็นกว่านี้แล้วก็ผ่าตัดไปก่อนนะครับโอเค แต่เราทำอย่างนี้ก็ได้แหละผ่าตัดไปก่อนเนี่ยนะทุกคนไปครับปั๊มยาเสร็จแล้วเรียบร้อยคนเขาน่าจะอยู่แถว ตรงนี้นะครับทุกคน
Let's extract here.
แถวบ่อออกนะครับแถวทางออกนะ ไปครับ ปั๊มยาเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วข้างหน้านี่แหละครับแถวข้างหน้านี่แหละผมกลัวเขาจะอุ้ยผมเจอแล้วทุกคนหนึ่งคนนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ วิ่งออกแล้ว ไม่รู้บอทหรือคนเนี่ย ผมนี่เนี่ยเขารอดักอยู่เนี่ย โอเคลงครับทุกคน โอเคซ้ำแล้วเรียบร้อยครับน่าจะตายแล้วไปครับทุกคนเมื่อกี้เหมือนจะว่าเป็นของแดงแล้วหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์เนี่ย แต่ผมว่าถ้าเราเคลียร์เขาได้อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมว่าวิ่งไปเลยดีกว่าเนี่ย แต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีนะเพราะว่า เขาเนี่ยแบบมีชุบตัวเองนะครับแล้วก็เขาเนี่ยพยายามแบบชุบนะ เป็นสโมกด้วย อุ้ย DMR เหมือนกันนะครับทุกคนสวย LR2 นะครับแล้วก็ของแดงไปสักชิ้นนึง จำแจมสักชิ้นโอ้โหยา STO อ่ะได้ถือว่าได้ครับถือว่าได้ โอเคเลยทุกคนแล้วก็อันนี้เดี๋ยวยกมานี่ก่อนครับทุกคน MP5 เราเก็บไว้ก่อนครับปลดกระสุน MP5 เดี๋ยวเราปลดกระสุนนะครับทุกคน อันนี้ถอดครับโอเคเดี๋ยว MP5 เราเนี่ยเก็บเลยนะทุกคนเก็บ MP5 ครับเราใส่นี่ไปปึ๊บปึ๊บอันนี้มานี่ปึ๊บโอเคทุกคน สวย แล้วก็อันนี้ dog tag โอ้โห DMR ครับทุกคน แล้วก็กระสุนเนี่ยเพียบเลย ระเบิดเนี่ยเพียบเลยนะทุกคน เอาอะไรของเขาวะเนี่ยคนนี้ได้ LR2 มาอีกหนึ่งกระบอกแต่ว่าอาจจะได้แกะแค่ของแต่งมาครับทุกคน เพราะว่าของอย่างอื่นเนี่ยเอาไม่ได้เลย โอเคได้แค่ของแต่งนะครับทุกคนสวยแล้วก็เป็นหูฟัง GS2 นะครับแพงนะฮะ โอเคส่วนเรื่องอันนี้เดี๋ยวทิ้งไปครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวใส่มานี่ครับ นี่แม็ก แม็กนี้ใส่ไปเลยครับโอเค ปึ๊บอันนี้ใส่โอเค dog tag ใส่อันนี้ใส่ dog tag ใส่มาโอเคสวยครับแล้วอันนี้ ไม่ใช่อย่าเพิ่งใช้โอเคแล้วก็ม้วน ม้วนม้วนสวย โอ้ลุ้นระทึกมากคุณดูถ้าเราออกได้เนี่ยเราจะถือว่ารวยมากครับ แต่ว่าถ้าออกไม่ได้เนี่ยก็ ซวยมาก <laughs> โอเคเกาะเขาแตกหมดแล้วแล้วก็ยาน้ำเหมือนว่าเราจะมีแค่2กระป๋องแต่ว่าน่าจะพออยู่ครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราออกดีกว่าไม่รู้ว่าออกบ่อเนี่ยจะโดนยิงหรือเปล่านะทุกคน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะมีการแบบ ปา stun นะครับมีการปาโอ้โหตรงนี้เขายิงกันยับเลยทุกคน มีการแบบปา stun แล้วก็ ว่าโอ้โหชัดเลยคนดูรุดเนี่ยครับ โอเคตายแล้วทุกคน โอ้โหวิ่งหมด ไม่ใช่วิ่งหมดแกปวดหมด แกปวดเบิด แกปวดเบิด ออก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  รูดเนื้อครับทุกคน อุ้ยอุ้ยต้องรีบออกแล้วครับ มืดจะตายมืด เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้โหไม่รอดเฉยคนละทึกอ่ะโอ้ เลือดเหลือหนึ่งคนดูเกือบตายครับ โอ้โหรูดเนื้อรูดเราเฉยโอเค รูดเนื้อของเรา ทำกำไรได้เลยครับทุกคนอันนี้ได้ legend โอ้โหอันนี้เขารอรูดอย่างเดียวดีนะเขาไม่เอาบ้องยิงเรามา <laughs> โอ้โหเมฆกำลังจะมาสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงในอีกครั้งใน30วินาทีเอาเรียบร้อยโดน thermal เล่นแน่ <laughs> โอเคเกมนี้มีการน้ำชานะทุกคนก็ ไม่คาดหวังแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราเอา M4 เราโอ๊ยมันไม่ได้กินอะไรมากเลยดีกว่าทุกคนผมว่าเดี๋ยวยกไปทั้งปืนเนี่ยแหละทุกคนเพราะว่าเผื่อเกมหน้าแบบถ้าเรารอดนะแต่ผมว่าไม่รอดหรอกทิ้งเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายเทปไปก่อนดีกว่านะทุกคน เพราะว่าแบบในการที่เราได้ของแดง1ชิ้นเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าคุ้มทุนมากเลยนะ โอ้โห CZ เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ดีเลยแหละแต่ผมว่าขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนโอเคสภาพอากาศแบบว่าเริ่มมืดแล้วทุกคนผมว่าถ้าเราเล่นตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมว่าอาจจะต้องแบบว่าเล่นตามตึกตามอาคารซะมากกว่านะตอนนี้นะครับเพราะว่า ข้างนอกเนี่ยเขาเล่น thermal กันแน่นอนนะครับทุกคน thermal เนี่ยถ้าเกลื่อนแน่นอนนะครับเพราะว่า พูดยังไงดีครับเราจะสู้เขาไม่ได้เลยนะ จากที่แบบว่าเราก็เสียเปรียบพออยู่แล้วเนี่ยถ้าเราแบบว่าไปโดน thermal เนี่ยเราจะเสียเปรียบใหญ่เลยนะครับทุกคนแบบว่าเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะกันนะทุกคนไปเดี๋ยวถ่าย safe เลยดีกว่านะทุกคนถ่าย safe กุญแจ กดเปิดเลยดีกว่าครับโอเคหวังว่าจะได้ของดงของแดงสักชิ้นหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ใครบอกว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะยังไม่ได้กดติดตามผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็จะ 50,000 sub เต็มทีแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมนะฮะเราไปเปิดโอ้โหมีเสียงยิงมาแล้ว <laughs> เสียงยิงมาแล้วทุกคน มาเปิด safe ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ย safe 6ไม่ใช่ safe 6 safe ฟรีโอ้โหเราแบบหลอนมาละ อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วกาน้ำชาอุ้ยไม่ใช่เหรอทุกคนว่าเป็นอุ้ยของแดง2ชิ้นคุณดู 2 ชิ้นเฉย เว้ยเกมนี้เราจะออกก็ออกได้แล้วนะทุกคน เอาดีๆ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปแบบว่าไปหารูดคนก่อนดีกว่านะครับทุกคน <laughs> ไปหารูดคนก่อนดีกว่าหรือว่าเราจะออกเลยก็ได้นะเอาจริงออกตรงนี้นะครับ
Let's extract here.
ใช้แบบว่า item แบตเตอรี่ส่งไปนะครับทุกคน แบบว่าออกไปเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยหรือว่าเราจะควรจะเล่นเดี๋ยวผมว่ามากันเอ้ยโอ้โหโมเตลมาแล้วทุกคนแต่ข้างนอกนี่ไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมไว้เล่นในโมเตลอย่างเดียวดีกว่านะทุกคนเพราะว่าโมเตลเนี่ยน่าจะแบบว่ามีของแบบ ของแดงอีกสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลุด rate มาอย่างงี้นะ หรือว่าอาจจะได้แบบว่าคนสักนิดสักหน่อยนะครับ <laughs> ไปเวแบบว่าโลภมากซะละนะทุกคนหวังว่าถ้าไม่เจอบอสนะครับทุกคนถ้าเจอบอสนี่ก็ซวยไปนะ โอเคไม่เจอบอสอาจจะเจอคนดักอยู่ <laughs> กระจกเลยแตกด้วยไม่แตกว่ะ ผมดูยังไงว่าแตกวะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเซฟแสนดีกว่านะทุกคนเซฟล้านนะทุกคนไม่ใช่เซฟแสน นะครับร้าน โอเค มาฮะทุกคนเปิดไปก่อนเลยดอกสุดท้ายของผมด้วยนะ โอ้โหมีดนะครับมีมีดหมอ2 เล่ม ก็ได้อยู่นะมีดคือถือว่าแพงนะมีดแพงมากนะทุกคน อุ้ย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 หลุด rate ปะเนี่ย หลุด rate ปะเนี่ยเอาดีๆ หลุด rate ปะเนี่ยโอ้โหถ้าบอกว่าของแดงออกอีกชิ้นนึงเนี่ยผมว่าผมจะจ่ายออกเลยดีกว่านะผมจะไม่อยู่ต่อไม่อยู่ละ เหมือนจะได้อยู่ต่อแล้วคนดู <laughs> แต่ตอนนี้เรา700,000ไปแล้วนะมันแบบว่ามันน่าจะรวยมากเลยนะทุกคนถ้าแบบว่าเราออกตอนนี้นะครับ เขาเนี่ยอยู่คอกม้านะทุกคนเสียงแบบคอกม้าแบบชัดเจนมากนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าไปเล่นกับเขาเนี่ยเราอาจจะแบบว่ามีโอกาสรวยนะครับแต่ว่าผมมองว่าผมไม่ควรเสี่ยงนะควรจะออกนะเอาจริงๆแต่ว่าเปิด201อีกสักดอกหนึ่งด้วยกันนะทุกคนแล้วก็แบบว่าไปเลยดีกว่านะ ผมว่าผมน่าจะตายตรงที่ผมเปิด201เนี่ยแหละทุกคนเส้นผมมันบอกนะครับ อาจจะตายตรงเปิด201ปึ๊บไม่ตายโอเคเส้นเราเนี่ยก็กากเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไปฮะ อุ้ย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 หลุด rate ไหมสัก มันก็ไม่หลุดให้กูเลย <laughs> ไม่หลุดให้ผมเลย เกมนี้เนี่ยมูลค่าที่เราเหลือเนี่ยเหลือประมาณ670,000เนี่ยพอๆกับเกมเมื่อกี้เลยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยออกเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะว่าของแดงเราเนี่ยโหลด rate มา2ชิ้นนะทุกคนถือว่าดีนะครับได้2ชิ้นตั้งแต่ต้นเกมเลย ไปฮะเอาของแดงไปขายเอาตังค์ก่อนดีกว่า โอ้โห scavenger นะครับทุกคนก็ โอเคหวังว่าจะได้แล้วกันเดี๋ยวผมว่าผมเปิดกล่องอันนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยเผื่อแบบว่าเราจะได้แบบอภิจงอภิจีอะไรอย่างงี้ครับไม่เผื่อหรอกได้แล้วทุกคน <laughs> ใครอย่าริอาจมายัดผมโง่ๆโซ่ๆนะครับ โง่ๆซั่วๆหรือเปล่าเอาดีๆโง่ๆเฉย ไปทุกคนเดี๋ยวเราแบบว่า step เดิมเลยดีกว่าเนี่ยเปิดเซฟนะทุกคน เอาเราเปิดเซฟไปก่อนดีกว่าเปิดเซฟก่อนดีกว่านะเซฟตรงนี้หวังว่าจะโอ้โหเปิดไม่ได้แล้วด้วยทุกคน ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้ของแดงไปแล้วถือว่าคุ้มไปแล้วทุกคน โอเคแล้วก็อันนี้เป็น bot นะครับโอเคเคลียร์หัวไปก่อนนะทุกคนยิงหน้าไปก่อนนะครับ อันนี้บอกว่ารูดเนื้อต่อนะอันนี้ยังเป็นรูดเนื้อนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวหาว่าผมแบบว่าเฮ้ยมึงได้รูดสี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรูดสี่คืออะไรนะจอสี่ นะครับ อาจจะ bot ครับ ไม่ก็คน คนครับทุกคน เดี๋ยวเราปาระเบิดไปอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โห จังหวะ timing คือแบบว่าโปเชจัดทุกคน <laughs> ได้ MPX มาเหมือนกันครับแล้วก็เป็นคนไทยนะ อุ๊ยโอ้โหเชนซอ <laughs> เรา โอ้ยผมขอโทษแล้วกันนะเพื่อน ไปฮะทุกคนเราได้ MPX มาหนึ่งกระบอกนะแล้วก็มีหลิกเขาโอ้โหใช้ได้นะครับของ เฮ้ย อันนี้เสียงอะไรครับ ได้ของเขามาด้วยเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เขาโดนระเบิดเราพอดีแล้วก็ โดนบ้องเราพอดีเหมือนกันนะครับ น่าจะจุกเลยนะเมื่อกี้เป็นผมเนี่ยน่าจะหัวร้อนอยู่พอสมควรนะครับ โอเค นี่เป็นแม็ก30เดี๋ยวเราไม่เอาแล้วกันนะทุกคนแม็ก30เขาแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นระเบิดนะครับเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแล้วก็มีผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดแล้วก็ยานี่ต้องพกไปหน่อยแล้วกันนะ แต่จริงผมก็ลืมไปนะว่ามันมีพวก RPG ทำให้เราแบบว่าเล่นได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยเนี่ยฟาร์มด้วยรูดเนื้อโอ้โห โอ้โหมาแล้วทุกคน นะครับเป็นเสียงH4 นะครับไม่รู้ว่าน่าจะเป็น thermal แหละทุกคนจะแจ๋วอย่างนี้ H4 เล่นจะแจ๋วอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีอย่างเดียวแหละทุกคน แต่ผมว่าถ้าเราปะทะกับที่ thermal เนี่ยถ้าคนเดียวเนี่ยยังพอมีลุ้นนะครับแต่ถ้าเขาแบบไม่ได้มาคนเดียวเนี่ย เราอาจจะทำได้แค่ kill เดียวนะครับทุกคนแล้วก็โดนเพื่อนเขาตบนะมันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยนะผมจะมองไม่เห็นนะเนี่ยเขาดู ประเด็นคือผมมองไม่เห็นเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นบอทตายเลยฮะโอเคเจอแล้วทุกคน หนึ่งคนครับข้างบนเห็นไหม เหมือนว่าจะวิ่งแหลมอยู่คนเดียวเองนะ วิ่งแจ๋วมากคนนี้วิ่งแจ๋ว ถ้าวิ่งหลุดๆอย่างนี้เดี๋ยว เราหา timing ยิงฟรีดีกว่าครับ เขาวิ่งแจ๋วจริงฮะคนดู เขาแบบว่าแบบ สุดจัด ของขวาไม่เท่ามีนะครับแล้วก็คนนี้ไปไหนแล้วครับ โอเคไม่ตายทุกคนโอ้โหปืนเรายังดีดเลย สวยแล้ว ปาไประเบิดก่อนครับโอเค ปาระเบิดไปก่อนดีกว่าทุกคนแล้วก็เดี๋ยวหาเปลี่ยนที่เล่นดีกว่าครับ ข้างหน้าเนี่ยขึ้นเสียงบอทนะโอเค ยังพอได้อยู่ครับ เฮ้ยอันนี้คนครับอันนี้คนดูอันนี้คนอันนี้คน ถอยก่อนครับ ถอยก่อนต้องถอยก่อนครับ โอเค ระเบิดมาลูกนึงมาลูกพ่อสวยเอาระเบิดใส่นี่ สวย แล้วก็แบบอันนี้ใส่นี่ก่อนเลย โอเค จะล่วงแล้วทุกคน โอเคล่วงครับ ข้างในร่วงกันทุกคน โอ้ยโอ้โห สวยเลยอู้ฝั่งขวาโอ้โห ไอเราก็อุตส่าห์ช่วยเล่นให้โอ้โหมาเล่นเราเฉยเลยคนดูแม่ไม่งั้นจะรวยเลยทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรครับก็โหสุดๆแล้วแหละเขาประมาณ2ตี้นะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้ก็บวกมาแบบแค่ M เดียวอะทุกคนเราเล่นกันแทบตายเนี่ยบวกมาแค่ M เดียวก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับรูดเนื้อเหมือนมาทรมานตัวเองอะคลิปนี้ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย